ครับก็สำหรับดีสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ
Yodlamai กันด้วยนะครับ
ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปจากช่อง Yodlamai กัน
ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชม รับชมคลิปกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็
เพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง
กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม
Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง
ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง อ่า Yodlamai กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ
Yodlamai กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ
เกี่ยวกับนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายทรูมูฟหรือว่ารหัสเน็ตฟรีนะครับ
แจกเน็ตฟรีนะครับของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมดห้าตัวนะครับ
ทั้งหมดห้าตัวนะครับเราก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ก่อนที่เราจะรับชมนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละ Subscribe นะครับให้กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ
ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองดอกจันสามสี่เหลี่ยม
และที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับให้มีแค่ศูนย์บาทพอ
ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าร้อยเอ็มบีนะครับใช้งานได้
เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับดอกจัน
เจ็ด วัน
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ตัวที่สองนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดแปดศูนย์
ดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกใช้งานได้ห้าวัน
สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตหนึ่งจิกใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับ
ตัวถัดไปนะครับตัวที่สองดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม
ตัวที่สามให้เพื่อนกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าห้าสี่เหลี่ยม
ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวันไม่ลดสปีด
ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันนะครับ
ตัวที่สามนะครับดอกจัน เก้าสามห้าดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน
ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ อ่าตัวที่
ตัวที่สี่นะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม
สี่นะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ
ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวัน
ไม่อั้นไม่ลดสปีด
ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่
ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสี่สี่สี่นะครับสี่เหลี่ยม
ห้านะครับ ตัวสุดท้ายดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม
ตัวนี้จะเป็นเน็ตห้าจิกนะครับใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ
ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน นะครับห้าจิกนะครับใช้งานได้ห้าวันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับรหัสเน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ที่ผมนำมาเนี่ยเพื่อนๆนะครับอาจจะมี
โอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย
สักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูทั้ง
ทรูมูฟทั้งหมด อ่า
ได้เลยนะครับ ทั้งหมด ห้า ตัวนี้นะครับ
ห้าตัวนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้